นี่
ได้ได้
อุ้ย
เบิดแล้วครับปลาเบิดแล้วครับ
ได้ครับพ่อครับผม
ต้องสอบบอกลูกนะครับ6 โมงแรงยังไปมาครับ
อยู่โดดเก่งกันดิ พี่ลอง
ยังน้อยอยู่
ใจดีคือเก่า
แป๊บนึงแป๊บนึง พูดอ่ะ นี่หนีเลย พูด
โอ้ยปลาซิวว่ะ
ฮะ
เอาหมูอุ่นเลย นี่เลย ลุย คนปลาทูครับ
จงกระเทียมไหนเลย
บวกเลย ว่ะ มาหน่อยบ่ หิวเข่าเลยป่ะ
หิวคือกันอันนี้ก็บ่ทันได้กินคือกันเนาะ
เดี๋ยวมันเมื่อมัน
บอกลูกงาน7 โมงแล้ว ครับสองตอน เฮ้ยโอ้เสียงฉกรถไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ่สุกครับพี่น้องเฮ้ยสุก
บ่เหลือบ่เหลือ
สุกอยู่มั้ง
บ่สุก
สุก
เดี๋ยวกูซิมมังก่อนบ่
ลองแกะตัว
นี่
ได้ได้ อุ้ย เบิดแล้วครับปลาเบิดแล้วครับ ไปรถ อะไรพ่อฮ้อนนั่นแหละครับผมมีถุงมือ
ขนาดผมมีอย่างนี้นี่ นี่จะตะไคร้ เฮ้ยนั่นดิ
หาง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 
นั่นมีตอนเดียว
อืม
สุดจัด
แม่นบ่คู่บา ลัง
แม่นอยู่บ่โน่
แม่นอยู่บ่โน่เมืองพี่น้องอยู่บ่
แม่นอยู่บ่น้องโน่
ได้ครับพ่อครับผม
เนี่ยน้ำหมดลังกับเมียมัน3 คน ดึงไปดึงไป
อันนี้เขาต้อง
เป็นมองไปไกลซอย
บ่อยู่วะมันกรอบเนี่ยโอ้ผู้ใดผู้เชี่ยมงามผมหมอ เพื่อสิเฮ็ดให้เฮาแบบ ว่าตรงนี่มันสิ น้ำปลามันสิเข้าบ่แล้วเฮาก็สิหัวเชื่อเจ๊งจุงซี่สี่แม่มึง
ด่าแม่กูดิ
สี่แม่บ่แม่นสี่แม่ผู้ใดบ่
ทำสิ
ความรัก ความรักก็คือจังแมงข้ามครับผม
เราออกมาแมงข้ามมาตัวหนึ่ง
แต่เธออยากพอแต่ล่ำเธอก็ต้องถือตรวจคือผมครับ กบ แล้วก็ เพื่อต้องการเวลาจากครับ
จนไม่เห็นกับตา
ตอนนี้บวชอยู่ว่า บ่ได้
นี่ได้ไหม
ว่าไม่เกลียดขึ้นดีนะ
โอ้น้ำเป็นสาครับ
ภูมิใจสุด ก็พอเนาะ เออแบงค์ละ3 4 5 6
บอนนี่มันแมงบอนวะ
ครับ อุ้ยน้ำใสไป
ยังอยู่บักแก่ผมเห็นอยู่
พ่อมีไก่บ่ได้ใส่บ่พ่อ
เอาได้ถามแม่นังอยู่
ต้องสอบบอกลูกนะครับ6 โมงแรงยังไปมาครับ
ว่าทำไมกูเป็นกุ้งกูบ่อยู่หรอกกุ้งกูไหวไป
ยังหน่อยอยู่
ใจดีคือเก่า
ยังหน่อยยังหน่อยอยู่
อยู่โดดเก่งเลย พี่ลองดูสิ
ได้
ได้พี่ไฟพลอยได้ว่า เป็นโรคด้วยสิเป็นโรควิทยาการที่มันอะไรกิน
นึงครับนึง
พ่อกาดเลย
นี่นี่
โอ้ยปลาซิวว่ะ
เอาเยอะก็ทิ้งไปเลยก็
เอาไปเลยอ่ะ คุณไว้บ้านเหรอ
ขอปูขอกุ้ง
ตัวคุณยาสูกูเห็นเขาเมียนหลายเขาเมียนเด้
ลุย คนปลาทูครับ คนปลาทูครับน้องๆครับ คนปลาทูครับ
จบไปแล้วสี่ลูกเลย รอดแล้วครับ
ก็ให้มึงทอดไข่ได้อ่ะ แต่มึงบ่มีมันทอดทิ้งเขาได้ดอก แสดงว่ามึงหักเขาได้ ลดปริมาณลง
จะทอดไข่กันนะ
ทอดไข่ได้
ต้องไหม ที่เด็ดมากอกครับ
กูลืมคือทอดวะ
น้ำโคลี
โคลีแล้วก็โคลีโคลี
คือมือหนึ่ง
คนยืน
ปนเสียกับเบิร์ดสุยาง
กับพุทธยัง
ปนเสียกับเบิร์ดสุยาง
ประแดกกูก็บอกได้ย่อไว้ ไหนเนี่ยแม่
นี่นี่
เอาจงกระเทียมให้กูเลยได้
กูบอกเลย ผู้ใดบ่ได้กินป่นปลากูนี่ตายซื่อๆ
ห่อกลับเลยเด้อ
โคตรแซ่บ
มกมกมก
โคตรแซ่บ โคตรแซ่บเลย
เฮ้ยมีตะไคร้บ่ฟักมาเลยฟักตะไคร้มาเลยมาเลย
ยัง
ตะไคร้ดิ
ใส่กันย่างน้ำมันส่วน
ห่อตองห่อตอง
แต่ว่าตองกะสิหอมแต่ว่ามันหมกข้าวเดียวเท่านี้อันนี้
เอาหมกอุ่นเลย
นี่เลย
นี่
มันพอมีอยู่
จัดไปจัดไป หมกเดียวเลยบ่ ว่า มาหน่อยบ่ หรือมีซำนี้
บีบบักนาวลง ผงนัวเราต้องใส่ครึ่งนี้นะ ครึ่งกระปุก 5 ช้อนตะแคร่
ใส่บักกอกมันก็คือที่สุดแล้ว
อู้สีไหม เสียง กลึกกลึก
สวรรค์จะเอาคุณกลับไม่
เช้าแล้วก็จูงใช้
มาครับ
เออนี่
เสร็จเรียบร้อยครับผม
ถูก
เจ๊